เขาเป็นง่ายครับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่เป็นนะครับ ผมก็หว่านบนฟางกลบแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม เวลาเราปลูกพริกเราเดินไปเดินมาครับ เมล็ดผักกวางตุ้งดอกก็จะหล่นไปเองนะครับ หล่นลงพื้นดินเองนะครับ เขาก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ เย็นวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเข้าสวนพริกครับท่านผู้ชมครับ สวนพริกของเราที่ได้ปลูกไปอายุได้ 1 เดือนพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ เราเร่งปุ๋ยไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ บางคนบอกว่าพาเข้าสวนพริกทำไมมีแต่ผักกาดครับ นี่ครับ พามาดูต้นพริกก่อนนะครับ อายุได้ 1 เดือนครับ นี่ครับ เริ่มจะมีดอกขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ต้นพริกก็เป็นแถวแบบนี้นะครับ ต้นเขายังไม่โตนะครับท่านผู้ชม แต่ผมได้หว่านผักกาดกวางตุ้งดอกครับ บนแปลงพริกนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูครับ ผักกวางตุ้งดอกนะครับ ไม่ใช่กวางตุ้งต้นนะครับ ผักกวางตุ้งดอกเขาจะออกดอกดีในช่วงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ช่วงที่เข้าสู่ฤดูแล้งนี่แหละครับ ก็หว่านไปก่อนครับ ถ้าเขาออกดอกมาก็เก็บดอกของเขาขายนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สองแปลงตรงนี้กับข้างหน้าโน้นนะครับ หว่านผักกวางตุ้งดอกบนแปลงพริกเลยนะครับ ก็ทำแปลงไว้สามแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มาดูผักกวางตุ้งดอกครับที่ผมหว่านไปนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ลักษณะลำต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ เราก็จะมีเงินก่อนเก็บพริกนะครับท่านผู้ชมครับ ผมทำเป็นประจำทุกปีเลยนะครับ ถ้าเราปลูกพริกในช่วงเดือนพฤศจิกายนกลางเดือนนะครับ ก็จะหว่านกวางตุ้งดอกนะครับ ถ้าแปลงที่เตรียมตรงโน้นนะครับ ก็จะหว่านกวางตุ้งต้นนะครับ เขาก็มีฤดูการหว่านฤดูการปลูกอยู่นะครับ กวางตุ้งดอกกวางตุ้งต้นนี่นะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะมีรายได้ก่อนเก็บพริกขายนะครับ ก่อนเก็บพริกขายเราก็มาเก็บดอกกวางตุ้งดอกขายก่อนได้เลยนะครับ ก็ทำให้เรามีรายได้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ พามาดูครับ เขากำลังจะเริ่มออกดอกนิดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ดูต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ กวางตุ้งดอกจะออกดอกไวนะครับ แต่สำหรับกวางตุ้งต้นที่ผมจะหว่านในแปลงพริกตรงโน้นนะครับ ที่เตรียมไว้นั่นนะครับ ก็จะออกดอกช้าครับท่านผู้ชมครับ แต่กวางตุ้งดอกนี้เมื่อถึงเวลาเขาก็จะออกดอกเลยนะครับ ก็เหมือนพันธุ์ที่ผมไปทำผักกาดหลุมนั่นแหละครับ ที่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ พันธุ์เดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ ออกดอกไวได้ขายไวนะครับ เมื่อเขาออกดอกมาเราก็เก็บดอกขายครับ เมื่อเก็บดอกขายเสร็จ เขาหมดรุ่นหมดอายุแล้วนะครับ เราก็ถอนทิ้งเลยนะครับ ครับ เริ่มออกดอกแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อีกไม่กี่วันก็จะเก็บขายได้แล้วนะครับนี่ครับดูดอกเขาครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ หว่านห่างๆครับท่านผู้ชมครับ หว่านบนแปลงพริกแบบนี้นะครับเมื่อพริกได้น้ำผักกาดกวางตุ้งดอกของเราก็ได้น้ำไปด้วยนะครับเขาก็จะเจริญเติบโตแบบนี้นะครับเมื่อเราให้ปุ๋ยพริกลงไปนะครับผักกวางตุ้งดอกก็จะมีปุ๋ยกินกับพริกนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเขาต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ พาไปดูครับท่านผู้ชมนี่ครับตอนเย็นๆแบบนี้นะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถทำตามได้เลยนะครับใครที่ปลูกพริกในแปลงนาแบบนี้แล้วอยากมีรายได้ก่อนนะครับก็ให้หว่านผักกวางตุ้งดอกแบบนี้แหละครับต้องปลูกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าพริกของผมปลูกวันที่15พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็อายุได้1เดือนแล้วนะครับยังไม่โตเท่าไหร่นะครับอายุได้1เดือนครับก็เป็นพันธุ์เทอร์โบฮอตนะครับ สายพันธุ์เทอร์โบฮอต แต่ผมจะขายผักกาดกวางตุ้งดอกนี่ก่อนละครับ สร้างรายได้ก่อนครับท่านผู้ชมครับก็หว่านห่างๆครับท่านผู้ชม หว่านห่างๆหว่านไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับขนาด ร่องแปลงเขายังออกเลยนะครับเขาตกที่ไหนออกที่นั่นครับผักกาดกวางตุ้งดอกเนี่ยนะครับ เขาเป็นง่ายครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่เป็นนะครับ ผมก็หว่านบนฟางกลบแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะปลูกพริกนะครับ เราจะทำหลุมพริกแบบนี้เราก็หว่านผักกาดกวางตุ้งดอกไปเลยครับ โรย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 ไปเลยนะครับแล้วเราก็มาทำหลุมพริกเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับนี่ครับหลุมพริกก็ห่างกันประมาณ40เซนติเมตรนะครับระหว่างต้นนะครับ40เซนติเมตรแล้วก็ระหว่างแถวนี้ก็ประมาณ80เซนติเมตรนะครับ เมื่อเราหว่านเม็ดผักกวางตุ้งดอกลงไปนะครับเวลาเราปลูกพริกเราเดินไปเดินมาครับเมล็ดผักกวางตุ้งดอกก็จะหล่นไปเองนะครับหล่นลงพื้นดินเองนะครับเขาก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่ออกนะครับเขาโดนความชื้นออกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเริ่มเก็บดอกได้แล้วนะครับครับดอกเขาเริ่มออกมาแล้วครับนี่ครับเริ่มออกดอกมาแล้วนะครับก็เป็นค่าปุ๋ยไปได้เลยนะครับ เมื่อเราขายก็เป็นค่าปุ๋ยได้เลยนะครับถ้าเรามารอเก็บพริกอย่างเดียวนี่นานครับกว่าจะได้เก็บนะครับเราต้องมีอะไรขายก่อนเลยนะครับแต่ส่วนของผมนี่ก็มีผักกวางตุ้งดอกนี่ครับเก็บขายก่อนได้เลยนะครับก่อนที่เราจะมาเก็บพริกขายนะครับ ครับตรงโน้นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ครับหว่านห่างๆครับ ถ้าต้นห่างๆแบบนี้นะครับดอกของเขาจะอวบนะครับ ถ้าดีทีแบบนี้ ดอกของเขาก็จะไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะครับดอกของเขาก็จะเล็กนะครับถ้าต้นที่ห่างๆกันนะครับดอกเขาก็จะอวบนะครับอวบแล้วก็ทำให้มีความหวานมีความกรอบนะครับนี่ครับพามาดูครับท่านผู้ชมครับหว่านผักกวางตุ้งดอกในแปลงพริกนะครับเราก็จะมีรายได้ก่อนเก็บพริกครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็ผักกวางตุ้งดอกก็มีราคาสูงพอสมควรครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันก็ได้เก็บแล้วนะครับอย่างต้นห่างๆแบบนี้นะครับนี่ครับเขาอยู่ห่างๆแบบนี้ครับดอกเขาก็จะอวบนะครับต้นเขาก็จะอวบขายก็ ราคาดีนะครับ ลูกค้าก็สนใจนะครับถ้าอยู่กันแออัดแบบนี้นะครับ ดอกเขาก็จะเล็กนะครับ ดูต้นนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ครับ อีกไม่กี่วันก็หักขายได้เลยนะครับ หักขายเป็นยอดเป็นยอดเป็นดอกเป็นดอกนะครับ ขายเป็นกิโลได้เลยนะครับก็ได้หลายพันอยู่นะครับสองแปลงนี้นะครับ แปลงนี้กับแปลงนี้นะครับครับพามาดูแปลงข้างล่างนี่ครับจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ต้นพริกนี่มองไม่เห็นแล้วครับ บางคนผ่านไปผ่านมานึกว่า แปลงผักกาดนะครับ แต่เราหว่านผักกาดกวางตุ้งดอกบนแปลงพริกนะครับ พริกเราก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ได้ปุ๋ยได้อะไรไปก็เริ่มแทงยอดเริ่มมี ดอกออกมาแล้วนะครับ อายุของเขาได้1 เดือนนะครับ พริกนี้นะครับ ก็คงพอดีแล้วครับ หลังจากที่เราเก็บกวางตุ้งดอกออกไป พริกก็เริ่มออกเม็ดออกผลมาพอดีนะครับ เราก็เก็บเม็ดพริกขายต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เริ่มแออัดกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม แออัดกันมากครับ นี่ครับแออัดแออัดกันเลยนะครับ ถ้าห่างๆแบบนั้นก็ต้นจะโตนะครับ ดอกจะอวบ ต้นจะอวบนะครับ ถ้าแออัดกันแบบนี้นะครับ ต้นเขาจะเล็กนะครับผอมเล็กนะครับ บางที่ก็ห่างบางที่ก็แออัดกันนะครับ นี่ถ้าห่างๆแบบนี้นะครับ ดูครับ ห่างๆแบบนี้ต้นจะอวบเลยนะครับนี่ครับต้นนี้ก็อวบเลยนะครับ นี่พร้อมจะดอกแล้ว ต้นนี้อ้าวแทงดอกมาแล้วนะครับ นี่ครับแออัดยัดเยียดกันก็ดอกไม่ค่อยอวบเลยนะครับ นี่ดูครับแออัดแบบนี้ต้นเล็กๆนะครับนี่ครับ ดอกก็จะไม่สวยนะครับ ถ้าออกดอกมานะครับ นี่ครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่ เราจะสร้างรายได้ก่อนที่เราจะเก็บพริกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ หว่านผักกวางตุ้งดอกบนแปลงพริกนะครับ เมื่อออกดอกมาเราก็มีผักกวางตุ้งดอกขายครับนี่ครับตกร่องแปลงยังออกเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเขาจะไม่ออกนะครับ เขาจะออกทุกที่เลยนะครับ ขอให้ได้น้ำชุ่มชื้น ขอให้ได้น้ำดีครับ เขาออกแน่นอนนะครับ เมื่อเราให้น้ำพริกแล้วผักกวางตุ้งดอกก็ได้น้ำไปด้วยนะครับหนูแปลงนี้สวยงามมากครับ พอดีพอดีแล้วครับ ไม่ถี่ไม่ห่างนะครับเอามาดูอีกแปลงนะครับอ้าวต้นพริกของเราก็แทงดอกออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เริ่มเห็นดอกเล็กๆแล้วนะครับ นี่ครับดูต้นนี้ครับ ตัวนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ครับ อายุได้1 เดือนโอ้โหแปลงนี้ก็สวยเลยนะครับผักกาดกวางตุ้งดอกของเรา พริกก็สวยครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะนำไปทำตามก็ได้นะครับ ไม่ยากหรอกนะครับท่านผู้ชม ผมก็บอกวิธีไปแล้วนะครับ ว่าให้หว่านก่อนที่เราจะปลูกพริกนะครับ เมื่อเราทำหลุมพริก เมื่อเราเดินไปเดินมาเมล็ดของผักกวางตุ้งดอกนี้ก็จะเล็ดลอดลงไปในดินเองนะครับถึงแม้เขาไม่เล็ดลอดลงไป เขาก็จะออกงอกอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สร้างรายได้ก่อนเก็บพริกนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาดูแปลงพริกของเรานะครับ ที่หว่านผักกวางตุ้งดอกลงไป สร้างรายได้ก่อนเก็บพริกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ